Banna Garage ครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ วันหยุดก็รถจะเยอะนิดนึงนะฮะ Harley Davidson นะ Forty eight นะครับ คันนี้นี่เสียงลั่นมากนะครับ เป็น ทรง chopper เล็กนะ บางคนก็เรียก cruiser นะครับ ขี่ดีดีนะ เล็กๆ แรงๆนะครับ ถังน้ำมันเล็กก็เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับ ไม่เหมาะออกทริปนะครับ ก็คนคงจะรีวิวกันฉ่ำแล้วล่ะนะครับ เราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรซ้ำกับคนอื่นเขานะครับ ตัวนี้ โช้คหน้ามันมันเต้นนะครับ ใครที่ใช้งานมันนานๆ แล้วก็ ถือโอกาสมาเซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ โช้คก็จะ เต้นน้อยลงนะครับ แต่ยังไงก็ยังเต้นอยู่นะครับ เพราะว่า ด้วยความสั่นนะครับของเครื่องยนต์นะครับ กับเฟรมที่ไม่มีตัวแท่นแท่นเครื่องยางกันสั่นแบบพวก เฟรมใหญ่ Softail หรือ touring นะครับ ยังไงมันอดไม่ได้นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับโช้คหน้าของ Harley Davidson นะ Forty eight นะครับ ก็เป็นโช้คที่มีขนาดแกนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ ก็ข้างหนึ่งเป็น rebound ข้างหนึ่งเป็น compression นะตาม ยุคตามสมัยนะโช้คก็ทันสมัยมากขึ้น นะครับ ก็น้ำมันเก่าก็หมดสภาพนะครับ ไม่สามารถที่จะ สร้างแรงต้านแรงหน่วงความนุ่มนวลก็ไม่มีนะ นี่เดี๋ยวเรา setting ใหม่นะครับโดยน้ำมันของ Öhlins นะครับ เดี๋ยวเราถอดทำความสะอาดระบบวาล์วนะครับ โช้คก็จะ นุ่มนวลดีกว่าเดิม นะครับ โช้คก็ setting น้ำมันใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีความนุ่มนวลดีกว่าเดิมนะครับ ใครที่ เห็นแก่ของถูกก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเขาทำราคาถูกแบบว่าต่ำกว่าทุนนะครับ อยู่ๆมาทำราคาแบบว่าหลักร้อยนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ น้ำมันโช้คขวดละพันแล้วนะครับ ขวดละพันแล้วอยู่ๆคนมาทำราคาหลักร้อยเงี้ย ถามตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ มันเป็นมันมันไม่เป็นเหตุเป็นผลกัน นะครับ เนี่ยน้ำมันเก่านะฮะเททิ้งนะครับ ไม่มีการวนเวียนกลับมาใช้นะครับ น้ำมันโช้คนะครับจะให้ ประสิทธิภาพในการหล่อลื่นแล้วก็สร้างแรงต้านแรงหน่วงได้นะครับ ถ้าเป็นน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยภายในจะสึกหรอนะครับ แล้วก็ไม่นุ่มนะที่สำคัญคือเลยมันมันสำคัญเลยคือมันจะไม่นุ่มนะครับ ใครเห็นแก่ของถูกก็ มักจะโดนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสไหนก็แล้วแต่นะครับ คลาสเล็กๆนะครับ Giorno Lead อะไรพวกนี้นะครับ จนถึง Harley Davidson นะครับ เข้าร้านมัวๆซัวๆก็ไปเป็นหนูลองยานะครับ ไปโดนน้ำมันไฮดรอลิกมา สุดท้ายก็ไม่มีความนุ่มนวลนะครับ ก็ต้องมาแก้เปลืองตังเข้าไปอีกนะครับ งานประกอบนะครับก็ อย่าใจร้อนนะครับ ถ้าเราใจร้อนใช้ power tool ยิงเนี่ย มันอาจจะสร้างความเสียหายนะครับ ให้กับเกลียวได้นะครับ เพราะนั้นเราต้อง ใช้ มือไขเข้าไปนะครับ เอาที่อื่นก็แล้วแต่นะ สูตรใครสูตรมันนะครับ ไม่ว่ากัน งานของผมเนี่ย ช้านะครับ ช้าและนาน
すげえ。
ใครไม่ชอบก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกนี้ถ้ามันปีนแล้วเนี่ยบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เสียอย่างเดียวเลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ค่าน้ำยากันคลายนะครับสำหรับคาลิปเปอร์เบรกนะครับ
これか。
ใส่แล้วก็ทำการหมุนด้วยมือนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ จะได้ไม่ปีนนะครับ
めっちゃ広くね。あ、まあ、ディーゼルだからってのもあるけど、エブリィと同じ。
てますので、絶対なんか、すでに揺れを感じてるよね。だって今揺れてるもん、揺れてるもん、最後。あ、ここがお風呂ですね。
前乗ったシルバーフェリーはに等か、あの時は。あれより全然広いよ。ボンゴで八戸から苫小牧に行ったことあるじゃん。いいじゃん。
お茶。
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ตโช้คหน้านะ Harley Davidson นะ Forty eight นะครับ
お、かわいい。
โดยน้ำมันโช้คของ Öhlins นะ โช้คก็จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ
うん。
สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ
揺れすぎじゃない？
ใช้น้ำมันโช้คนะครับ อย่าไปหลงทางนะครับ โดนน้ำมันไฮดรอลิกบอกเลยไม่มีทางนุ่มนะครับ ประกอบด้วยมาตรฐานนะครับของ Harley นะครับ แจไขท้องน้ำยากันคลายนะครับ และนี้ฝา ฝาปิดเจ้าของบอกไม่ต้องใส่นะ เดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนยางนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ